โอ้โหครับ ว้าว ลมดีมากครับ อ๋อครับว้าวครับ ลมดีจริงครับวันนี้ครับ ถึงลมก็โชกแรงทั้งลมธรรมดาลมแรงจริง โอ้โหเกือบหล่นครับ หมาเห่าครับหมาเห่าเลยครับ หมาเห็น <laughs> ว่าเห่าเลยครับ เออ อยู่ตั้งไกลครับหมาอยู่ตั้งไกล เราก็เล่นอยู่ตั้งไกลครับ <laughs> ว่ามันเห็นว่าว เห่าเฉยเลยครับ โอ้โหลมโชกแรงมากครับ รอดไม่รอดครับ รอดไม่รอดครับ โอ้โห เสียงครับ หมาเห่าครับ ไม่ไหวครับลงก่อนหมาเห่าครับ โอ้โหจัดแล้วครับ หมาเห่าเลยครับ หมาบ้านนั้นนะเห็นเสียงเห็นว่าไม่ได้ครับมันเห่า ลงดีกว่าครับ เดี๋ยว จะไปเอาว่าวมาใหม่ครับ เดี๋ยวประมาณสักบ่าย <laughs> บ่าย ไปอ่าห้าโมงเย็นก่อนครับ โอ้โหลงได้ไหมนี่ ลมก็โชกแรงมาพอดีครับ ลมก็โชกแรงมาพอดีครับ ลงไม่ได้ครับ หัวทิ่มแน่นอนครับนี่ ว่าอะไรครับ <laughs> โอ้ยครับ นี่ครับ แหมหัวทิ่มจนได้ครับ ดังปักเลยเมื่อกี้ครับแต่ไม่เป็นไรครับ นี่อกเราแข็งครับ โอ้ดินครับ ดินเข้าไปข้างในครับ นี่ครับว่าสองร่องครับ ร้อยเซนครับ ร้อยเซนครับผมสโนก็ใบครีมรถผมครับ เสียงก็พอฟังได้อยู่ครับ เวลาโดนลมแรงๆนี่ครับ นี่นี่ครับ เขาก็ ไม้ขัดฟันครับ หัวก็ผ้าเต็บง่ายๆครับ ตามสไตล์ โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ